วันนี้ได้เช่าพระเป็นพระที่ได้เจอตามบ้านได้บ่อย ตามมาดูกันครับ คู่แรกนะครับเป็นหลวงพ่อแดงรุ่น 2 แบบนี้เป็นบล็อกเลข 7บล็อกเลข7เนี่ยเป็นบล็อก 7 เล็ก อย่างเงี้ยมีราคาอยู่ที่หลักหมื่นต้นนะครับบล็อกเลข 8 ใหญ่เส้นเล็กแบบนี้ราคาหลักหมื่นต้นนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับหลักแสนนะครับสวยๆนะครับถ้าบล็อกสายฝนราคาหลายๆหมื่น อย่างเงี้ยล็อกเก็ตอย่างนี้ปี 13นะครับแบบนี้ราคาหลักพันต้น 2-3,000 บาท เป็นเหรียญพระป่าเนื้อเงิน เนื้อเงินอย่างนี้อยู่ที่หลักหมื่นต้นนะครับลองดูนะครับสวยๆก็สามารถเพิ่มเติมราคาได้นะครับหลวงพ่อแดงบล็อกสังคติจุดนะครับองค์หนึ่ง2-3,000 บาท แล้วผมก็ได้เช่าอันนี้หลวงพ่อแดงเนื้อทองคำอาจจะไม่ได้เอาองค์จริงมานะครับอย่างนี้มีราคาตั้งแต่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะครับอย่างนี้หลวงพ่อมุ้ยนะครับเป็นพระทางสุพรรณอย่างนี้ราคาอยู่ตั้งแต่หลักพันต้นถึงหลักพันกลาง อย่างเงี้ยก็เจอบ่อยๆนะก็อันนี้เป็นหลวงปู่ทิม อย่างนี้องค์หนึ่งก็หลักหมื่นต้นนะครับพ่อสุดนี่อย่างนี้ได้เช่ากันเกือบทุกวันเลย พวกนี้อันหนึ่งก็พันบวกลบหลักร้อยปลายพันต้น วันนี้เป็นหลวงปู่นาควัดหัวหินรุ่น2นะครับอย่างนี้ราคาหลายๆพันถึงหมื่นนะครับมาต่อกันด้วยหลวงพ่อกันวัดพญาอย่างนี้ปี 05 อย่างนี้ก็มีแล้วแต่บล็อกนะครับมีราคาตั้งแต่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางบล็อกนิยมเนี่ยราคาถึงหมื่นได้นะครับชุดหลวงปู่เพิ่มอย่างนี้ก็หลักร้อยปลายหลักพันต้นอันนี้เสือหลวงพ่อวง วัดปริวาสรุ่น 6 สภาพนี้ราคาหลักพันนะสวยๆราคาหมื่นกว่าบาท 20,000 กว่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอันนี้เป็นปิดตาณธนะ อย่างนี้ก็ราคาอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลายๆหมื่นนะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับยกตัวอย่างประมาณนี้นะใครมีพระเครื่องนะครับแบบที่ผมพูดมานะครับสามารถส่งมาบ้านเขียวได้นะครับหรือเดินทางมาที่ร้านนะครับซอยวัดศรีเรืองบุญนะครับติดกับโรงรับจำนำปลายบางนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะ